မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
สิ้นแสงตะวันดอกบัวตองก็ยังคอยคู่ บ้านรักไทยอยู่ คู่อยู่นานไม่เคยเปลี่ยนแปลง จะตามหาเธอ แสงสุดท้ายไปทุกหนแห่ง ไปตามลายแทงที่เธอให้ไว้ รอหน่อยเธอจ้า ตรวจสอบแกะรอยว่าแสงสุดท้ายอยู่แม่ฮ่องสอน ขับรถตะลอนเป็นพันโค้งเพื่อไปตามหา จอดวัดน้ำฮู มาถึงปายไร่ชมลดา เอารูปให้เขาดูว่า ชื่ออินสยานรู้จักบ้างไหม แสงสุดท้าย แม่ฮ่องสอนอยู่ไหน ไกลแสนไกล ถ้ำผีแมนก็ไม่มีเธอ ไหว้พระธาตุดอยกองมูให้ได้พบเจอ สบเมยละเมอ คิดถึงเธอ สาวปกาเกยอ สิ้นแสงตะวัน ลายแทงว่าอยู่บ้านจอท่า จึงไม่รอช้า ผ่านขุนยวมและแม่ลาน้อย สู่แม่สะเรียง ตำบลแม่โขงโฉมยงรอคอย แม่สาละวินล่องลอย เรือรักลำน้อย จึงได้พบเธอ แสงสุดท้าย แม่ฮ่องสอนอยู่ไหน ไกลแสนไกลทำผีแมนก็ไม่มีเธอ ไหว้พระธาตุดอยกองมูให้ได้พบเจอ ศพเมยละเมอคิดถึงเธอสาวปากกาเกยอ สิ้นแสงตะวันลายแทงว่าอยู่บ้านจอท่า จึงไม่รอช้าผ่านขุนยวมและแม่ลาน้อย สู่แม่เสรียงตำบลแม่คงชมยงรอคอยแม่สาลวินล่องลอยเรือรักลำน้อยจึงได้พบ เธอ แสงสุดท้าย ที่แม่ห้องสอน คือแสงสุดท้าย ของประเทศไทย
กลุ่มอันหนึ่ง มีอยู่ที่ในใจ ต้องไว้เลยมันอำหายตังเลย ถึงใจ วุ่นขอขึ้นน้ำตาเพอ โอ้ น้ำเมาเธอ
กาแฟเดิมๆปากไม่รับ
พอมาหูอำโลลาดหมอกเพอ น้องปีตามใจ หิมน้ำกี้เสือ ใกล้เลยมือเพียวเล่เล่หักแบ่งกันต่างหักไปป่าเสียงสุดปาน เป็นสังเลสมาเลยพัดยัน อำยมไหนก็ ขึ้นเกิดเป็นมาหัน ตั้งหักในมันอำจึกบนผ่าน หันใจ นางน้องเล่ามีจึงนั้น ปล่อยวาง ปนางอยู่ ปอนางปีใจจังโตปาน วันอันหัก กัน ไว้เมื่อในพัน กับหนึ่งมาหันเสือเลหักแบงกัน เมืองแรงไก่คันไล่ขึ้นยานอปุ่มอันหนึ่งมีไว้นังนั้น อำยุมไหนก็ ตึงเกิดเปลี่ยนมาหัน ตั้งหักใน มันอำจะกลผ่าน หันเจอ นางน้องเล่ามีจึงนั้น ปล่อยวาง ปะนางอยู่ ปอนางไปเจอจังต่อปัน วันนั้นหักกัน ไว้เมื่อไหนพัน กับหนึ่งมาหันเสือแลหักแบงกัน เมืองแรงไก่คันไล่ขึ้นยาน ปุ่มอันหนึ่งมีไว้นังนั้น
ซัมซุง
ข้าวมือพองหมอกก่อน เจอปีเสือจอลุยจอม ข้าวกัดมือมวยนายยอดโต เจอถึงจูหักอ่อน สาวลูกไตก็หักอ่อนมวยพอง ก็หักใจอ่อนมวยพอง กังเสือใจเมาปีไหน อันหักน้องต่อจูต่อปาน สังว่าใจตายกว่า จัดตีมาก็หักอยู่มวยพอ อย่าไปลืมคนคือลอยเมืองไตเฮา ยิงมือขาวเดินแรงหน้ามงบางเสา ตุยหันสาวไตเล่เมา จุงหยิบมือกาปันกอง มองให้อ่อนมอง มองปึ้งมองถึงมอง กวางอ่อนให้ลงมองมองปึ้งมองถึงมอง ลีมนใจ พิงคือเฮาในน้องอย่าไปลืมเอา ก็หักใจอ่อนมวยพองอยู่ห่างไกลท่านมือก็ วนขอบถึงเมาไตอ่อนปี เจอถึงก็หักอ่อน ถ้าลูกไตจูหักอ่อนมวยพอ
สู้หักปีอ่อนมวยพอ ถึงขิงหมอกก่อนข้าวกัดมา ข้าวมือพ้องหัน มองหันหักกันหนา ตึกไก่กันอยู่ กำในบอกในสังวาหาพี่น้อง และหันกันมา พี่จองลาดหนีน้อง ลองอันปีหักน้องหนาอันวัน อำลาดก็ขี้น้องไปหู้อยู่
ข้าวมือพองหมอกก่อน เจอปีเสือจอลุยจอม ข้าวกัดมือมวยนายยอดโต เจอถึงก็หักอ่อนสาวลูกไตจูหักอ่อนมวยพอ ก็หักใจอ่อนมวยพอตั้งใจใจเมาปีไหน อันหักน้องต่อจูต่อปาน ทั้งว่าใจตายกว่า จัดได้มาก็หักอยู่มวยพอ อย่าไปลืมคนคือลอยเมืองไตเฮา ยิ่งมือข วและแลงหน้าเมืองบางเสา ตุยหันชาวไตแลเมา จุงหยิบมือกาปันกอง มองให้อ่อนมอง มงปึ้งมงถึงโมง กองอ่อนให้ลงมอ มงปึ้งมงถึงโมง ดีมนเจอ ทิ้งคือเฮาในน้องอย่าไปลืมเอา ก็หักใจอ่อนมวยพออยู่ห่างไกลท่านหือก็ วนขอบถึงเมาใจอ่อนปี เจอถึงก็หักอ่อนสาวลูกไตจูหักอ่อนมวยพอ เจอถึงก็หักอ่อน สาวลูกไตจูหักอ่อนมวยพอ เจอถึงก็หักอ่อน สาวลูกไตจูหักอ่อน
อ๋อขาขึ้นยังมาสูงครับพี่น้องเขาก็ก้นกันเนาะอยู่ลิกินวันกัดเย็นซ้ำซากกันเนาะรายการข่าวสารและเสียงไตเมืองหมอกหรือว่าจ่อข่าวข่าวงาวเสียงไตเมืองหมอกมันยาพี่น้องหอมยาวเนาะกูวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา6โมงถึง8โมงกันอยู่จอมกันก่อนคณะพี่น้องเขาก็ก้นคณะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดตัวจอมคณะพอติดตามตัวย้อนหลังก็อย่าลืมขอตัวใน YouTube คณะชื่อว่าทรงพลเว้นวรรคใจดีคณะทรงพลเว้นวรรคใจดีเข้ากับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งจำคณะก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งจำค่ะใน YouTube นะสำหรับพี่น้องเขาเจอตัวย้อนหลังแต่ถ้าตัวสดๆตัวช่องทางในเลยๆค่ะเนาะแฮมหลายๆช่องทางอ่ะเป็น เกือบ30กว่าช่องทางที่เป็นนานพ้นแชร์กว่าค่ะเนาะอย่าลืมค่ะนะพี่น้องเขาก็กดค่ะนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด แชร์กดถูกใจจอมนะปั่นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อย่าลืมค่ะนะ สุดต้องเป้ว่าคณะผทอมรายการในสุดต้องเป้ว่ากูก็กลค่ะนะยินชมขอบใจก็กลค่ะที่ตกตักกันเข้ามาค่ะนะอย่าลืมค่ะเนาะแล้วก็มีแต่ก็ที่แชร์ผ่านมาทางวันวิ่งเมียวสอนหรือไม่ต้องเที่ยวผ่านมาทางวันวิ่งเมียวสอนอย่าลืมแนะนำมาพักตีอิงดอยรีสอร์ทเป็นหาพลบริการห้องพักรายวันรายเหลินค่ะนะรายวันรายเหลินรายเหลินนั่นเฮิรนเป็นหลังวางหนึ่งหลังค่ะเนาะเฮิรนเป็นหลังวางหนึ่งหลังค่ะมีห้องแอร์ห้องน้ำอุ่นค่ะเนาะหนึ่งห้องนอนแล้วห้องครัว ห้องรับแขกกว้างๆเลยค่ะเนาะแล้วก็ห้องครัวแล้วมีห้องน้ำจอมค่ะนะห้องน้ำมี2ห้องน้ำค่ะอันนี้อย่าลืมค่ะนะเฮิรนเป็นหลังแล้วก็เป็นห้องแถวก็วางค่ะห้องแถวเนี่ยเป็นแบบประหยัดก็มีค่ะเนาะรวมน้ำไฟแล้วก็แบบตีเซิงน้ำไฟก็มีค่ะเนาะอันนี้ก็ห้องมันต่างกันค่ะเนาะอันนี้ก็มาค่ะพี่น้องเขาก็คนค่ะใครมา อยู่ที่อิงดอยรีสอร์ทอันนี้ พี่น้องพล รับประกันความปลอดภัยเลยขนาดรับประกันความปลอดภัยแต่ว่าต้องปลอด สิ่งเสพติดเนาะต้องปลอด น้ำกัดทอมต้องปลอด สิ่งเสพติดทุกชนิดของนั้นเนี่ยก็ย้อนต้องปั่นเองค่ะเนาะสำหรับละอ่อนที่ได้มาอยู่หรือคนหลงที่ได้มาอยู่ก็ในย้อนแจ้งไปก่อนลงนาค่ะเนาะอย่าลืมนะครับพี่น้องเขาก็กลมาจอยปัญหาพ้นจอมค่ะอิงดอยรีสอร์ทเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0861887649 0861887649 หรือว่า 053612074 053612074 อิงดอยรีสอร์ทอย่าลืมมาจอยปัญหาบนกันนะย้อนเมตตาก็คนเนาะอย่าตั้งสะพานบุญคุณหนึ่งเขาจอมค่ะอย่าลืมมาจอยตั้งอาจารย์ชัดชัยน้อยสกุลหรือสะพานบุญคุณหนึ่งเขาจอมค่ะถ้าขาดเหลือหังไหนก็จอยแถมมาเฮ็ดกุศลจอมอาจารย์ชัดชัยน้อยสกุลหรือสะพานบุญคุณหนึ่งเขาจอมขนาดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0819146750 0819146775ค่ะเนาะเป็นถุงยังชีพก็เลยเป็นเงินก็เลยเป็นสิ่งของมือหนึ่งสองไรกูจึกกุมเมียวขนาดโดยเฉพาะแพมเพิร์ดละอ่อนก้นหลงในต้องการจำนวนมากจอมค่ะอย่าลืมค่ะเนาะสะพานบุญคุณหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0819146750 0819146750 สะพานบุญคุณหนึ่งค่ะแล้วก็มอไซค์มีปัญหารถสตาร์ทติดรถโทเทนบอร์ดรถยางแบตอันนี้อย่าลืมร้านบีช็อปนะร้านบีช็อปเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0863547139 0863547139 ร้านบีช็อปเนี่ยอยู่ตรงข้ามร้านธเนศค่าวัสดุก่อสร้างค่ะเนาะอย่าลืมมาจอยร้านบีช็อปพอจอมค่ะนะมอไซค์มีปัญหารถสตาร์ทติดรถโทเทนบอร์ดรถยางแบนกูเจ้าก็เมียวค่ะโทรกว่าไรเลยค่ะเนาะ คอมตั้งโต๊ะคอมโน้ตบุ๊กมีปัญหานี่อย่าลืมร้านคอมนะเปิดเนเฮินค่ะนะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0848940764 0848940764ค่ะเนาะร้านคอมค่ะเนาะ คอมโน้ตบุ๊กคอมตั้งโต๊ะเนาะมีปัญหานี่ก็อย่าลืมค่ะเนาะ นมัสการพระเด่นภูมิค่ะโอ้ในเขามาเจ้าค่ะนะนมัสการค่ะขณะในมูลนิธิลอยคูค่ะเนาะ ท่านพระเด่นภูมิเนี่ยเป็นอยู่ที่ทำลอยพญางูค่ะเนี่ยอย่าลืมนะพี่น้องเขาจอยแถมท่านจอมค่ะนะเฮ็ดกุศลจอมเปิ้นค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นได้มีงานกฐินสามัคคีค่ะ วันที่23 24ค่ะนะ23เตรียมงาน24หลู่ค่ะเนาะที่จองทำลอยพญางูเขาก็ได้อย่าลืมค่ะนะอันนี้ก็สั่งการจุ่มละ600บาทนะสั่งการจุ่มละ600บาทแล้วก็ถ้าเป็นเอา รวมห่มหอมตั้งกฐินเนี่ยก็999บาท999บาทนะอันนี้ก็อย่าลืมค่ะนะ พระเด่นภูมิเขาจำกันเนาะนมัสการค่ะขอบคุณนำค่ะที่ตกตักเข้ามาค่ะเนาะน้องวิรวันจำค่ะมาสูงค่ะย้อนความในเมสเสจ2เพลงค่ะเนาะแล้วก็ในแนมเพลง1เป็น3เพลงน้องวันย้อนสายฝนมาค่ะเนาะกับแฮม2เพลงค่ะเนาะจงขอบใจนะเมสเสจค่ะเนาะแล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจำค่ะสวัสดียามเช้าค่ะพ่อนะยินจมขอบใจน้องมอนคนเดิมหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาจำค่ะเนาะยินจมขอบใจที่ตกตักเข้ามาและปั่นเหมาจะปอเข้ามาจำค่ะนะอันนี้เป็นอยู่ตั้งกาดไทยเซรีค่ะพี่น้องเขาก็กลค่ะนะอย่าลืมค่ะผ่านกว่าตั้งกาดไทยเสรีก็ลืมอย่าลืมกว่าซื้อสินค้า อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายเจ้าหลายเมียวค่ะเนาะที่ร้านซอยแสงกันไฟฟ้าในกาดไทยเสรีค่ะเนาะกว่าตกตักคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือน้องมอนคนเดิมเขาจอมค่ะนะยินจมขอบใจก็จอยซื้อสินค้าจอมค่ะเนาะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ย้อนความมาฮักว่าฮักนางคำน้องยา ยาวกำเปิดปันค่ะ ชื่อจามจ้อมค่ะ ขึ้นยอมมาสูง จอมขอบใจตี้ปันหมอกเน่งสี่มาจ้อมค่ะเนาะ สวัสดีคุณลดาเฮาจ้อมค่ะ คุณลดาเนาะ คุณจมขอบใจตี้ตกตักเข้ามาค่ะ คุณลดาเนาะ ขอบคุณนำๆ ค่ะ ขึ้นยอมมาสูงค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ว่าหื้อในกำกำ มันลั่นขึ้นแหมยาว <laughs> เมื่อวานลูกฟังรายการไม่จบ เน็ตที่ทำงานค่ะ อ๋อ เป็นทางลูกสาวเขาเนาะ ตัวย้อนหลังก็ไล่ค่ะนะ ยินจมขอบใจค่ะ บอกก็ว่า เอ๊ะ หาย